สวัสดีค่ะคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะคะ อยู่กับรถคันนี้เลยเป็น Suzuki Ciaz นะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกทำหุ้มเบาะแบบสวมนะคะ ทั้งคันเลยทั้งตัวหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ เริ่มจากตัวข้างหน้าก่อน อันนี้บอกก่อนเลยนะคะ ว่างานคืองานชุดสวมคำว่าสวมของที่ร้านคือสวมครอบคลุมเบาะเดิมไปเลย แต่ว่าเป็นงานตัดเย็บแบบเข้ารูปตรงรุ่นนะคะ งานของที่ร้านก็จะตึงแน่นกระชับแบบนี้เลยนะคะ คือดูเนียนๆดูแทบไม่ออกเลยว่านี่คือชุดสวมที่สำคัญนะคะ ใช้เป็นหนังตัวพรีเมียม ตัวนี้เป็นสีแดงมะเหมี่ยวนะคะ ตัดขอบสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็ด้ายเย็บเป็นด้ายสีครีม ด้ายตัวนี้นะคะ เป็นด้ายไนลอนเบอร์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือเอกลักษณ์ของคาร์ไบรท์นอกจากสวยแล้วก็ยังใช้ทนด้วย แล้วก็มาดูที่ตัวนั่งนะคะ งานเข้ารูปสุดๆ แบบนี้เลย ที่บอกว่างานหนังพรีเมียมนะคะ เป็นแบบไหนเดี๋ยวให้ดูกันนะคะ งานหนังของที่ร้านก็จะเป็นอย่างนี้เลย คือความหนาของหนังนะคะ 1 มิลมีความนุ่มมีความ soft นะคะ ไม่กระด้าง เราก็มีการลามิเนตฟองน้ำอีก 5 มิล ซับหลังนะคะ ด้านหลังของหนังนะคะ ก็จะเป็นตัวผ้าใยทีคอร์ดแบบนี้จะไม่ใช่ผ้าสปันนะคะ ถ้าสังเกตง่ายๆ งานตัวถูกนะคะ จะเป็นผ้าสปันสำลีแล้วก็ยุ่ยง่าย แต่ตัวนี้ผ้าใยทีคอร์ดนะคะ ถูไปเลย ไม่ยุ่ยง่ายแน่นอน เพราะว่าตัวนี้เป็นงานสเปคพรีเมียมนะคะ สามารถเลือกสีเลือกลายได้มีหลายสีหลายลายให้เลือกเลย นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูต้นหลังกัน ด้านหลังของเบาะรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นทรงนี้เลย สามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนลายได้ตามชอบเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้ทรงของเซียสนะคะ หัวหมอนจะเป็นหัวหมอนติด จะมีเท้าแขนตรงกลางที่สามารถเปิดมาแล้วก็วางของใส่ของใส่แก้วน้ำได้ งานก็จะเป็นแบบนี้สามารถใช้งานได้ตามปกติพับยกขึ้นได้นะคะ งานสวยๆ แบบนี้ที่คาร์ไบรท์ โปรดักส์เลยนะคะ อยู่ที่ลาดพร้าว 124 มาเลือกสีเลือกลายดูงานจริงก่อนได้ เพราะว่าที่ร้านเป็นโรงงานผลิตเองเลยนะคะ ผลิตแล้วก็รอรับได้เลย เปิดจันทร์ถึงเสาร์นะคะ ลูกค้า ร้านอยู่ที่ลาดพร้าว 124 สามารถทักมาสอบถามราคาดูสีดูลายเพิ่มเติมได้ที่ Line @car99 นะคะ หรือว่าเบอร์โทร 0917099960 ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ